ห้องประชุมสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตประจำจังหวัดมหาสารคาม สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับทางด้านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม จัดการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นกับพี่น้องประชาชนนะครับ ในการดำเนินการวางแผนและจัดทำผังเมืองรวมจังหวัดมหาสารคาม โดยครั้งนี้ก็มีประชาชนในทุกภาคส่วนให้ความสนใจ เดินทางมาเข้าร่วมประชุมในเวทีดังกล่าวกว่า 600 คนครับหลังจากที่คณะกรรมการที่ปรึกษาได้มีมติเห็นชอบให้มีการแก้ไขร่างข้อกำหนดผังเมืองจังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ นายนพวัฒน์ สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามกล่าวครับว่า จังหวัดมหาสารคามได้มีการวางผังและจัดทำผังเมืองรวมมาตั้งแต่ปี 2549 นะครับทำให้ข้อมูลที่ได้ไม่สอดคล้องกับสภาพการและสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งในปี 2556 ทางจังหวัดเองได้มีการถอนร่างในการวางและก็จัดทำผังเมืองรวมเดิม และนำกลับมาพิจารณาปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ให้มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ